I pray to God, my heart, soul, and body, every single day of my life with every breath. I solemnly promise to try to live my
ก่อนอื่น ถ้าพื้นที่แห่งนี้ อำนวยความสะดวก ให้กับ พวกเราไม่เต็มที่ต้องขอมาก่อนในฐานะตัวแทนของคณะกรรมการมัสยิดแล้วก็ชุมชนหมู่บ้านขอมาด้วยใจจริงครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันวันนี้ ไม่มีอะไรเยอะนอกจากจะฝากพวกเราว่าการที่เราท่านทั้งหลาย จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ การที่ท่านทั้งหลาย จะก้าวไปสู่ในอนาคต และสิ่งที่สำคัญ ในศาสนาการที่เราท่านทั้งหลาย จะตามแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเป็นดาอี และดาอียะห์ สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะต้องมีในตัวของท่าน นั่นก็คือ อัสซิดกุ ต้องมีสัจจะ สอง อามานะห์ จะต้องมีอามานะห์ ประการที่สามท่านจะต้องมีตับลีก ในการเผยแพร่ รอซูลุลลอฮ์ไม่อยู่แล้ว เหลือที่จะพวกเรานี่แหละที่จะ ไปฉุด ไปดึง ไปสวมกอดอุมมะที่ยังออกนอกลู่นอกทางของศาสนา และสุดท้ายเราท่านทั้งหลายจะต้องมีฟะตอนะ จะต้องมีความเฉลียวฉลาด นี่คือสิฟัตของดาอีนี่คือสิฟัตในการที่ เราจะไปสู่การเป็นคอลิฟะห์ อยากจะบอกกับพวกเราจากใจจริงว่า พวกเรานั้นเป็นคอยรุอุมมะห์ เป็นอุมมะห์ที่ประเสริฐที่สุด บนพื้นแผ่นดิน อุมมะห์จากประชาชาติก่อนๆเขาไม่ได้รับงานหน้าที่นี้หน้าที่การเป็นดาอีดาอียะห์ แม้แต่สมัยนบีนูฮ์ หรือโนอา หรือชื่อจริงๆของนบีนูฮ์คืออับดุลชกูร ชื่อจริงๆของนบีนูฮ์อับดุลชกูรนบีนูฮ์ประกาศเผยแพร่ศาสนาเก้าร้อยห้าสิบปี มีคนศรัทธานบีนูฮ์เพียงแค่สี่สิบคนบางสายรายงานว่าแปดสิบ ทุกรอซูลที่มีอุมมะห์ เขาไม่ได้ทำการเผยแพร่ศาสนาอย่างกับอุมมะห์ประชาชาตินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าพวกเราเป็นคอยรุอุมมะห์ เป็นอุมมะห์ที่ประเสริฐเป็นอุมมะห์ที่เลอเลิศ และพวกเรานี่แหละ จะเข้าสวงสวรรค์ก่อนอุมมะห์ประชาชาติก่อนๆด้วยลักษณะการดาอีด้วยการลักษณะที่เราได้เชิญชวนพี่น้องของเราให้มาสู่สัจธรรม อนาคตพวกเราทั้งหลาย จะต้องทำหน้าที่จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายแห่งการดำเนินชีวิต เหมือนกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำหน้าที่จนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งการดำเนินชีวิต รอซูลุลลอฮ์เนี่ย รักครอบครัวนะ น้อย รักพวกเราเยอะกว่า รักอุมมะห์เยอะกว่า แม้แต่เนี่ยรอซูลุลลอฮ์รู้ไหมฮาซันฮุเซนจะต้องถูกฆ่าโดยยาพิษ รู้ไหม ทำไมรอซูลุลลอฮ์ไม่ดุอา ให้เพราะดุอาของอัมบิยะห์ดุอาของรอซูลนั้นมุสตายับไหมครับ มุสตายับแต่ทำไมรอซูลไม่ขอ ทำไมรอซูล พระนางฟาติมาซะฮรอ พระนางฟาติมาเนี่ยเป็นผู้หญิง ในชีวิตเนี่ยมีประจำเดือนเพียงครั้งเดียวหรือจะได้ใช้นามว่าอัซซะฮรอ เป็นหญิงที่บริสุทธิ์นอกจากนั้นพระนางฟาติมาหลังจากนั้นไม่มีประจำเดือนเลย เป็นผู้หญิงคนเดียวในโลก พระนางฟาติมาเนี่ยอยากจะมาขอคนใช้ กับท่านรอซูลุลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์ก็ไม่ให้แต่รอซูลุลลอฮ์ให้อะไรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ จนกระทั่งโม่แป้งของพระนางฟาติมาเนี่ยหมุนไม่หยุดถ้าท่านอาลีไม่ไปจับนะจนโม่แป้งของพระนางฟาติมาจะโม่จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ รอซูลุลลอฮ์ไม่ให้ ทำไมรอซูลุลลอฮ์ไม่ดุอาให้กับคนในครอบครัว เพราะอะไรรอซูลุลลอฮ์นั้นจะเอาดุอาของท่านนั้นไว้ดุอาให้กับพวกเราในวันแห่งการชะฟาอะห์ในวันแห่ง อาคิเราะห์ในวันนั้น เชื่อไหม หลังจากที่น้ำท่วมโลกแผ่นดินแห้งหมดแล้วรอซูลุลลอฮ์ฟื้นขึ้นมา สิ่งแรกที่รอซูลุลลอฮ์เนี่ยถาม อุมมะตีอุมมะตี ประชาชาติของฉันไปไหน ญิบรีลประชาชาติของฉันไปไหนแทนที่คอดียะห์ไปไหนฟาติมาไปไหนอาอิชาไปไหนฮัสซันฮุเซนกอเซมไปไหนไม่ครับ อุมมะตีอุมมะตีอุมมัตประชาชาติของฉันไปไหน หรือท่านเอาอุมมัตประชาชาติของฉันเนี่ยไปลงนรกแล้วหรือ ญิบรีลบอกเปล่า นี่คือความรักที่รอซูลุลลอฮ์นั้นมีให้กับเรา ฉะนั้นขอขอให้พวกเราทุกคน พยายามตาม รอซูลุลลอฮ์ตามแบบฉบับ และพวกเราไม่หลงทาง แล้วก็ขออวยพรให้กับพวกเราเดินทางโดยสวัสดิภาพ และสุดท้ายอยากจะบอกกับพวกเราว่า อย่าลืมอัลลอฮ์ และพระองค์ก็ไม่ลืมเรา รักอัลลอฮ์ พระองค์ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง รักรอซูล รอซูลไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง อนาคตรักภรรยา รักสามี รักลูก เป็นไงครับ สะเทือนใจ จะต้องผิดหวัง แล้วก็จะต้องน้ำตาไหล แต่ถ้าเรารักอัลลอฮ์ รักรอซูล มากกว่าครอบครัวของเรา ชีวิตของเราจะมีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ขอให้เดินทางบนความปลอดภัยสลามัตรอมัตวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
And shine a light into my heart, so pleasing you is now my only.